ไพ่พหรมญาณ by ธนาวดี มารีวิวดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ในช่วงเดือนนี้เราจะดูดวงจากราศีมีนนะคะมาที่ราศีเมษนะคะติดตามดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีตุลค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน เรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะพระพรหมฤาษีพายบุญจับนางโนรา พระทักษะพิฆเนศทรงหนู พระนารายณ์ทรงสุบรรณแม่ธรณี การงานเนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยต้องการศึกษาความรู้ใหม่ๆนะคะแปลกนะคะต่างจากสิ่งเดิมที่คุณรู้มานะคะหน้าที่การงานความรับผิดชอบของคุณที่ทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างหนักและเหนื่อยนะเป็นภาระฉุดรั้งทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถลุยทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องใหม่นะสายอยู่เนี่ยได้ไม่เต็มที่เต็มกำลังโดยรวมเนี่ยคุณรายได้ในส่วนของหน้าที่การงานเนี่ยก็ยังต้องหนักต้องเหนื่อยนะคะต้องชอบอะไรหลากหลายอย่างก็ดีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอุปการะ อยู่หรือมีคู่ค้าคู่สัญญานะเก่าเนี่ยยังวนกลับมาให้ช่วยเหลืออยู่นะเป็นหมู่มวลของรายได้เนี่ยที่มันได้มาเรื่อยๆแต่ท่านใดที่มีภาระหนี้สินบางประการที่คุณจะต้องพยุงของการเงินต้องปรึกษานะที่มีความชำนาญการ ลึกในส่วนของบัญชีเป็นอย่างมากป้องกันไม่ให้ผลประกอบการบางประการทำให้คุณต้องเสียดอกเบี้ยหรือค่าปรับอะไรเยอะเกินไปแล้วมันจะแบกรับไม่ไหวอะไรการเงินคุณความผันผวนนะคะต้นปรับโครงสร้างหนี้หรือไปคุยเงื่อนไขบางประการกับธนาคารนะคะหรือว่าเจ้าหนี้ของคุณสามารถแปลงสินทรัพย์เพื่อเป็นทุนเพื่อเสริมสภาพ คล่องในองค์กรหรือบริษัทการดำรงชีพของคุณได้ถามถึงว่าท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคุณจะมีข่าวดีนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะขายได้จะได้รับเงินบางส่วนในทำสัญญาเข้ามานะทำให้คุณได้คล่องมือในชำระหนี้สินบางได้นะสารใดๆก็ตามคุณต้องทำแบบถูกต้องสารทางราชการรัดกุมนะคะศึกษาในส่วนของกฎหมายชำนาญการสัญญานั้นให้ช่วยทำได้การเงินก็จะเป็นอะไรที่คุณจะต้องใช้เวลานานนะคะได้รับเงินแต่ว่าคุณวางแผนมาแล้วเนี่ยเกณฑ์ดีกับตัวคุณเองมากเลยเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภของชาวราศีตุลค่ะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะดูหน้าไพ่กันเลยค่ะพระพิฆเนศราชาโชคเทพพระเสา รจนากับสังทองนะได้รับราบลอยนะแบบแปลกๆมึนๆงงๆอยู่ดีๆได้เฉยนะคะหากว่าท่านใดที่เคยในดวงใจเลขเก่าเลขเดิมที่คุณเคยถูกเคยโดนเนี่ยเลขเก่าเลขเดิมจะกลับมาเลขที่เด่นคือ172และ178ค่ะเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะราศีตุลค่ะประจำเดือนพฤศจิกายนมาดูไพ่กันเลยค่ะแม่สุรสวดีพญาสุขีพ พระลักษมีนะฝากในส่วนของ ผู้ชายเลยใครที่ยังมีความเจ้าชู้เลือกไม่ถูกนะคะคนที่ดูดีดูสวยนะคนก็สง่างามฉลาดสื่อสารเก่งนะเป็นเจ้าของกิจการควบคุมการงานการเงินสื่อสารเก่งทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจนะคะส่วนอีกคนก็สวยไม่แพ้กันนะมีทรัพย์พร้อมเปย์นะหากคุณยังโสดนะเวลาศึกษาดูใจนะอย่าไปหลอกลวงนะหลอกเอาเงิน หลอกให้รักแบบนี้ไม่ควรนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเอาใจของคุณเนี่ยไปลงกับในเรื่องของการทำมาหากินนะให้เงินมีเพียงพอต่อการจับจ่ายใช้สอยโฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากินซื่อสัตย์กับคู่ครองคนรักของคุณนะเพียงคนเดียวก็ยึดหลักในการเกรงกลัวต่อบาปก็จะเป็นเรื่องดีกับตัวคุณต่อไปเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนมาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ พระขันธกุมารพระราหูยาราชสีห์หลีกเลี่ยงนะคะเดินทางในยามค่ำคืนวิสัยทัศน์ในการมองไม่ได้ชัดเจนมากมันขับรถไปด้วยความเร็วและพลาดตกหลุมหรือมีของตกใส่จากที่สูงเป็นไปได้ว่าอาจจะลดความเร็วในการขับขี่ลงบ้างหากว่าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการเดินทางในยามค่ำคืนเพราะเป็นคนที่กังวลในเรื่องของการทำงานมากนะคะเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานทำให้เหมือนอาหารไม่ตรงเวลานะคะในเรื่องของลำไส้อักเสบนะเป็นพฤติกรรมต่อเนื่องนะจะเกิดเจ็บป่วยที่มันจะร้ายแรงต่อไปในอนาคตในส่วนของระบบช่วงล่างของร่างกายของคุณอันนี้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะคุ้มครองคนดี